วันนี้ตัวเธอหอมจังเลยนะ หลานหลาน เพราะวันนี้หลานหลานจะเป็นรักแรกของพี่หลงไงคะ ดีแต่ใช้น้ำหอมหลอกฉัน เธอไม่ใช่เขา เธอเป็นรักแรกของฉันไม่ได้หรอก โอ๊ย หลานหลานไม่ได้หลอกคุณนะคะ ยังจะปากแข็งอีก หยุดนะ คุณหนูซู คุณออกไปเถอะ อย่าทำให้แขกคนนี้ไม่พอใจเลย คุณรับมือเขาไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร เป็นคนมีการศึกษา แต่กลับทำตัวป่าเถื่อนสิ้นดี ยังรู้จักคิดถึงรักแรกอีก หึ รุ่นพี่ คุณยังจำฉันได้รึเปล่าคะ ชิงหลาน ชิงหลาน ฉันขอโทษ ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน ที่จริงฉันก็ไม่อยากทำแบบนั้นกับเธอนะ เธอโกรธแค้นฉันรึเปล่า อี๋ เหม็นเหล้าชะมัด คุณหนูซูเก่งจังเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้แม้จะแต่งตัวเป็นผู้ดีมีการศึกษา แต่เนื้อแท้ก็เป็นแค่ผู้ชายชั่วๆคนหนึ่ง หลานหลาน เมื่อกี้ขอโทษนะจ๊ะ ฉันทำตัวไม่ดีเอง เถ้าแก่ซูสุดยอดเลยครับ เอลิแกนซ์ของคุณทำให้ผมได้เห็นภรรยาที่จากไปแล้ว ขนาดในฝันผมยังไม่เคยเจอเลย ของดีต้องซื้อครับ ผมขอสั่ง100 ขวด ใจป้ำสมกับเป็นพี่หลงเลยนะคะ หลานหลาน ถือโอกาสตอนที่เขากำลังดีใจ พาเขาไปชำระเงินค่าน้ำหอมเร็วเข้า ไม่งั้นเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ คุณซูเจ๋งสุดๆไปเลย แป๊บเดียวก็ขายไปได้ตั้งหลายขวด พี่เถาหงล่ะ ทำไมวันนี้ไม่เห็นเขาเลย พี่เถาหงกำลังจะแต่งงานแล้ว กับผู้ชายที่รวยมากๆเลย เขากำลังจะได้มีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วล่ะ ตอนนี้คงกำลังแต่งตัวอยู่ที่ห้อง คุณก็ไปแสดงความยินดีด้วยสิ พี่เถาหง พี่จะแต่งงานแล้วเหรอ พี่กับคุณหลินรักกันไม่ใช่เหรอ คุณหนูซู คุณเป็นผู้หญิงปกติ ย่อมไม่รู้ความสำคัญของเงินที่มีต่อผู้หญิงประเภทฉัน เถ้าแก่ที่มาซื้อฉัน เขารวยมาก เขาสามารถให้ชีวิตที่ฉันต้องการ และทำไมฉันจะยอมทิ้งชีวิตที่หรูหราเพื่อผู้ชายจนๆคนหนึ่งด้วย เพื่อเงินทอง แม้ว่าจะต้องเป็นเล็กเป็นน้อยของคนอื่น พี่ก็เต็มใจเหรอ เป็นเล็กน้อยแล้วจะทำไม ถึงได้เป็นหลวง พวกผู้ชายก็ยังมาที่เริงรมย์แบบนี้อยู่ดี ผู้หญิงแบบฉันได้เป็นเล็กเป็นน้อยก็พอแล้วล่ะ ถ้างั้นพี่เถาหง ฉันขอแสดงความยินดีกับพี่นะคะ พร้อมดื่มชาถ้วยนี้แล้ว ฉินหยีจะไม่ถามเรื่องอื่นที่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของพี่อีก และขอให้พี่มีความสุข ขอบใจ ฉินหยี ฉันหวังดีกับเธอนะ หวังว่าการแต่งงานของฉันจะทำให้โยชิโนะ ฮิรายุกิออกห่างจากเธอ เพ้ง ในแก้วใส่อะไรไว้ ฉันต้องแต่งงาน มิฉะนั้น พี่เถาหง ฉันจะให้คุณหลินมารับพี่นะ ฉันรู้ว่าพี่ไม่เต็มใจทำแบบนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่มีทางให้พี่เสียสละความสุขของตัวเองเพื่อฉันหรอก ขอดูหน่อยเถอะว่าใครกันแน่ที่มาข่มขู่พี่ เจ้าสาวมาแล้ว คุณหนูซู คุณไม่ทำให้กระผมผิดหวังเลยจริงๆ คุณมาหากระผมแทนเถาหงอย่างที่คิดไว้เลย โยชิโนะ ฮิรายุกิ คุณเองเหรอ แม้ว่าไม่ใช่เจ้าสาวคนเดิม แต่ว่าเจ้าสาวคนนี้ทำให้กระผมพอใจมากกว่าอีกนะ เราเข้าห้องหอกันตั้งแต่คืนนี้เลยดีกว่า ฉันขอเตือนนะ อย่าแตะต้องฉัน คุณเป็นสุภาพบุรุษไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมถึงได้บังคับฝืนใจคนอื่น หืม <laughs> แต่ต่อหน้าคุณ กระผมจะยอมไม่เป็นสุภาพบุรุษ ฉันรู้นะ คุณอยากใช้ฉันข่มขู่นายพล เพราะว่าคุณต้องการให้เขาช่วยคุณ หรือไม่ก็ต้องการบางอย่างจากเขาใช่มั้ยล่ะ อ้าว สงสัยผมจะประเมินคุณต่ำไปนะ ฉันสามารถช่วยให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ และเป็นเพียงคนเดียวที่ช่วยให้คุณได้นะ หวังว่าจะยอมเชื่อฉัน คุณรับปากจะเป็นไส้ศึกให้กระผมเหรอ ถ้างั้นก็ต้องให้คุณเป็นของกระผมทั้งกายและใจก่อน ปล่อยฉันนะ วันนี้คุณหนีไม่พ้นแล้วล่ะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย กล้าแตะต้องผู้หญิงของฉัน แกอยากตายใช่มั้ย <laughs> นายพลมาร่วมแสดงความยินดีให้ผมกับคุณหนูซูเหรอครับ ว่าไงนะ เดิมทีเจ้าสาวของกระผมไม่ใช่คุณหนูซู แต่ว่าเธอขึ้นเกี้ยวมาหากระผมด้วยตัวเอง กระผมพูดถูกไหมครับ เรื่องเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ แต่ว่า ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันเชื่อเธอ นายพลก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน กระผมเข้าใจคุณ แต่ว่าร่างกายของจอมพลพ่อของคุณเป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้กระผมได้ยินท่านบอกว่าได้เตรียมลูกสาวผู้ดีไว้เป็นคู่ครองของคุณแล้ว นายพลมาแย่งเจ้าสาวของกระผมเช่นนี้ ท่านจอมพลรู้หรือเปล่า ไม่ต้องเอาพ่อมาขู่ฉัน ฉันเป็นลูกของเขา แต่แกเกี่ยวข้องอะไรกับเขา เห็นแก่ที่แกรู้จักกับพ่อ นัดนี้ฉันจะถือว่าเป็นการเตือนแล้วกัน กลับบ้านกับฉัน ฉันไม่เป็นไร ไม่เจ็บหรอก คุณอย่าเงียบสิคะ ตอนที่เป็นแบบนี้ดูน่ากลัวจัง ชูฉินหยี รับปากฉันสิว่าเธอจะไม่ไปเจอโยชิโนะ ฮิรายุกิอีก